เมื่อวันที่ 19 เมษายน ณ คุ้มนาหน้าทอง จังหวัดนนทบุรี นำทีมโดยอาจารย์สุบิน ณ หน้าทอง ร่วมด้วยดีเจมะตูม เตชิน และธัญญาอาสยาม แถลงข่าวไหว้ครูบูรพาจารย์ คุ้มนาหน้าทองประจำปี 2567 และพิธีสืบชะตาบูชาดวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในไทย ในวันที่ 4-5 พฤษภาคม 2567 ณ MCC Hall เดอะมอลล์งามวงศ์วาน โดยในงานแถลงข่าวดีเจมะตูมร่วมรำถวายและธัญญาอาสยามร่วมถวายเสียง พิธีบวงสรวงไหว้อินแปลง สี่หูห้าตา และองค์ปู่พญานาคคุ้มนาหน้าทอง เป็นการเบิกฤกษ์ชัย สู่พิธีใหญ่สืบชะตาบูชาดวงที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมพิธีจะได้พบกับการประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์แบบล้านนา ห้ามพลาดในวันที่ 4-5 พฤษภาคม 2567 ณ MCC Hall เดอะมอลล์งามวงศ์วานค่ะ
วันนี้เป็นวัน มหาสิทธิโชค ก็เป็นตำราของทางล้านนาก็ถือว่าเป็นวันดี แล้วก็เป็นวันที่เราได้ จะบวงสรวงบูชา องค์พ่อปู่พญานาค หรือว่าเบิกเนตร แล้วก็ไหว้ขอพรองค์อินแปลงสี่หูห้าตา ก็ในวันที่ 4 ที่ 5 พฤษภานี้ก็ทางคุ้มหน้าทองร่วมกับ ซุ้มจองขมังเวท แล้วก็ มูลนิธิพระมุนีแห่งประเทศไทย แล้วก็สมาคมส่งเสริมอนุรักษ์พิธีกรรมมนต์ล้านนาพร้อมก็ด้วยสารพันมู และก็MCC Hall เดอะมอลล์งามวงศ์วาน
ในวันที่ 4 นี้ก็จะเป็นงานไหว้ครูนะคะไหว้ครูบูรพาจารย์ของทางคุ้มหน้าทองประจำปี 2567 ก็อยากจะเชิญชวนลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะคะ มาร่วมแสดงความกตัญญูไหว้ครูบูรพาจารย์ของพวกเราทุกคนนะคะ ในงานก็จะมีคณะอาจารย์ฆราวาสถึง 199 ท่าน ส่วนในวันที่ 5 เราก็จะมีทำพิธีล้านนา
สืบชะตา
สืบชะตาหลวงบูชาดวงนะคะ เชื่อกันว่าใครได้ร่วมพิธีกรรมนี้ก็จะช่วยหนุนดวงทำกิจการการค้าอันใดก็จะสำเร็จได้โดยง่ายค่ะ ในงานเรายก เมืองล้านนาโบราณมาไว้เลย จะมีทั้งของกินที่เราอาจจะหากินที่อื่นไม่ได้ แต่จะมาเจอกันในงานครั้งนี้ มีทั้งของกินของฝาก แล้วก็ของใช้ ที่เป็น เมืองยกเมืองล้านนามาไว้ที่ MCC Hall เดอะมอลล์งามวงศ์วานเลยค่ะ
วันนี้ก็ตั้งใจมาร่วมถวายเสียงปกติจะรำค่ะ แต่วันนี้รู้สึกว่าแน่นแน่นท้องและก็เลยเป็นถวายเสียงดีกว่า ก็เป็นเพลงของปู่กับย่าทั้งหมดเลยที่เคยทำถวายปู่กับย่าค่ะ
ครับครั้งแรกคือต้องบอกว่าน้องสาวมาตูมไม่ได้อยู่ประเทศไทยเขาอยู่เยอรมันมาตลอดชีวิต
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องแบบการมูเตเลยแต่ว่าขอเขาเป็นคนขอตูมเองว่าเห็นพี่มาตูมว่าวันที่19มีงานบวงสรวง
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมลูก
ก็เลยอยาก อยากลองรำนี่คือการรำถวายพญานาคครั้งแรกในชีวิตของใบตองเลยด้วยครับ ก็ดีใจที่อยู่ๆน้องก็คืออยู่คนละแบบพื้นที่กับเราความเชื่อต่างกับเราแต่กลับกลายเป็นว่าเขาศรัทธาเหมือนกับเรา
เมื่อวานค่ะ สวัสดีค่ะหนูรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็วันนี้เรียกว่าเป็นเกียรติ
เออ
เป็นเกียรติเพราะหนูกำลังมาที่นี่มาเมืองไทย อยากรู้จัก culture
วัฒนธรรม
ใช่ของตัวเอง อยากรู้จักเมืองไทยแล้วก็อยากรำอยาก รู้สึกว่าจะเป็นยังไง
แล้วเมื่อวานซ้อมกี่ชั่วโมง
เมื่อวาน2 ชั่วโมง2ครึ่งค่ะ
2 ชั่วโมงคืองานอีเวนต์แรกของเราครั้งแรกในประเทศไทยเลยด้วย เพราะว่าจากที่น้องเป็นนางแบบอยู่เมืองนอกก็แบบไม่ได้กลับมาทำงานที่ไทยเลยนะครับก็เลยตั้งใจและอีกอย่างเนื่องจากว่าตูมเป็นเจ้าภาพร่วมในการถวาย เนตรพญานาคตรงนี้ด้วยอะครับก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เบิกเนตรก็อยากจะเป็นคนได้รำตรงนี้
งานที่จะเกิดขึ้นนี่เป็นการร่วมมือ ของเราระหว่างคุ้มน้าหน้าทองกับคุ้มจอมขมังเวท เป็นการสืบทอดแล้วก็เผยแพร่ วิชาล้านนาโบราณที่ว่าด้วยเรื่องการทำพิธีสืบชะตาหลวงหลวงนี่แปลว่ายิ่งใหญ่หรือใหญ่มากหรือใหญ่ที่สุด เราจะย่อทั้งหมด แบบเต็มๆมาไว้ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วาน ในการทำพิธีให้กับผู้ที่ศรัทธาทั้งหมดในวันนั้นเลย ในความเชื่อของล้านนาโบราณเขาบอกว่า คนที่เข้าพิธีสืบชะตาเนี่ยต่อให้ดวงตกชะตาขาดทำอะไรไม่เคยสำเร็จ ชีวิตก็จะกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง และทีเด็ดของคุ้มหน้าหน้าทองอยู่ที่ เขาเรียกว่าตัวเปิ้งตัวชน เป็นลานการแก้จน ตามตำราวิชาล้านนาโบราณ ที่เราจะจัดขึ้นที่เดอะมอลล์งามวงศ์วาน ไม่เคยมีที่ไหนในประเทศไทยและที่ไหนในโลกเลย นี่ถือเป็นครั้งแรก
อลังการงานสร้างอย่างนี้ผมก็ต้องมาดูมาชื่นชมครับผม เพราะว่านี่คือใหญ่มากฟังคอนเซปต์อาจารย์สุบินอาจารย์แขกแล้วก็คุ้มหน้าทองเนี่ยเห็นว่างานใหญ่มากเลย แล้วก็เลยรู้สึกว่าโอ้น่าสนใจจังอยากมาหนึ่งศึกษาเพราะศาสตร์เหล่านี้การที่ผมเรียนโหราศาสตร์ด้วยได้มาศึกษาเรียนรู้ข้อมูลจากอาจารย์แขกด้วยอาจารย์สุบินด้วยรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
ครับผมก็คือตัวแทนของคุ้มจอมขมังเวทนะครับในการจัดพิธีกรรมต่างๆ ที่ถ้าติดตามก็จะเห็นว่าคุ้มจอมเวทเราไปเดินสายการจัดงานพิธีสายมู ครั้งนี้ก็ได้เกียรติจากคุณเนื้อทองตาสุบินแม่ครูฟ้าใสนะครับให้เกียรติเราในร่วมการพิธีครั้งนี้ด้วยครับ
อาจารย์ล่ะคะ
ของผมมามูลที่พระมีแห่งประเทศไทยครับก็ อาจารย์คารวะก็จะมาร่วมพุทธาภิเษกมาให้ครับ
ถ้าเกิดเป็นไปได้มีโอกาส ได้เลยฮะเพราะว่าแค่นี้ก็ยังซ้อมกันไม่ทันเลย คือเวลาเรารำถวายพญานาคครับจริงๆแล้วตูมก็บอกว่าตูมกับน้องไม่ใช่สายรำมาก่อนคือตูมไม่ใช่เด็กนาฏศิลป์นะครับตูมเป็นสายพิธีกร แต่ว่าเนื่องจากที่เราศรัทธามากๆครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการสื่อสารกับองค์เทพได้ดีที่สุดก็คือการรำถวาย มันก็เลยทำให้ตูมได้แบบมาอยู่กับคุ้มนาหน้าทองแล้วก็รำถวายที่นี่เป็นหลักนะครับแต่จริงๆแล้วไม่รู้ว่าทางคุ้มจะให้โอกาสตูมได้ไปรำถวายอีกไหมเดี๋ยวต้องรอติดตามครับ
ครั้งนี้ทาง คุ้มหน้าทองนะคะ เราตั้งใจมากที่จะสืบสานและก็ส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณล้านนา เราอยาก จะให้ทุกคนเข้ามาเห็นมาสัมผัสบรรยากาศในงานกาดหลวง ในงานพิธีกรรมและการแสดงและ ทั้งหมดที่เราตั้งใจทำมากอยากให้ทุกคนได้มาร่วมในพิธีครั้งนี้
ก็มากันได้นะคะวันที่4ที่5คือเรียกได้ว่าเป็นพิธีมูใหญ่เลยค่ะหนูก็ไม่พลาดแน่นอนเพราะว่ามีการแบบว่า สืบดวงชะตามี บูชาดวงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นพิธีที่ดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีบูธขายของต่างๆอาหารด้วยของกินของใช้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะคืองานใหญ่มากๆกว่า80ร้านค้าเลยแล้วก็จะมีบูธของหนูด้วยหนูก็จะไปตั้งบูธอยู่นั่นทั้ง2วันเลยค่ะ
กล้วยทอดของแม่
เราเห็นบอกว่าวันนี้ตอนพิธีบวงสรวงเราจะมีการล้วงไหให้กับ แฟนๆแล้วก็แม่ๆอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวมาชมกันค่ะวันนี้
รอเลขครับ
รอเลข
รอเลขครับ
หลังมาตูมรำเสร็จถูกไหมคะ
เฮ้ยแต่ทุกครั้งที่ตุ้มรำที่นี่จะมีคนถูกตลอดเลยนะครับแบบนี้ก็รอดูกันดีๆแล้วกันนะ
โอเคค่ะ